สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กับ ช่างหนึ่งโปรอาร์มนะครับคลิปสั้นๆวันนี้อยู่กับ NSR สองห้าศูนย์ MC สองหนึ่ง นะครับนี่ สำหรับวันนี้มีอะไรมาให้ดูก็ ทดสอบครับ เป็นคลิป ทดสอบวิ่งนะครับของ เอ็ม ซี สองหนึ่ง คันนี้นะครับ เป็นการทดสอบอัตราเร่งดีกว่าครับก็คือรถคันนี้ก็เป็นท่อนะครับท่อ iFactory ปลายคาร์บอนนะครับผมส่วนเป็นรีดคาร์บอนนะครับแป้นรีดใช้ของ เอช อาร์ ซี แล้วก็คาบูเดิมไล่นมหนูกับไล่น้ำมันนะครับตรงนี้ก็ใช้น้ำมัน ผสมถังก็ไล่จบเรียบร้อย แต่ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ของ เอ็ม ซี สองแปด ครับเกียร์จะลึกหน่อยเลยมาทดสอบอัตราเร่งให้เพื่อนๆได้ดูกันครับเดี๋ยวมาตามชมคลิปครับว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงครับอ๋อตัวนี้ลืมไปครับใช้กล่อง ปลดรอบครับผม นะครับผมเดี๋ยวมาดูครับ